ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าวสวัสดีครับวันนี้มีเรื่องอยากจะเล่าให้พวกเราได้ฟังกันอยู่สักสองเรื่องเรื่องแรกนี้เป็นเรื่องสืบเนื่องจากที่เราเคยคุยกันไว้ในเรื่องโควิด -19 นะคือวันนี้หลังจากไถ่ายเฟ o o ุ๊กไปเนี่ยก็เจอข่าวที่เราต้องแบบ ตกใจไม่ใช่อะไรเพราะว่าเราเองก็มีลูกที่อยู่ในวัยเรียนเหมือนๆกันคือเรื่องมันมีอยู่ว่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยออกมาประกาศว่าตลอดช่วงระยะเวลา8สัปดาห์ที่ผ่านมาที่โรงเรียนได้ทําการเปิดการเรียนการสอนเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนแล้วก็บุคลากรติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ไปแล้ว700กว่าคนเฮ้ยโอ้โหหนักหนาสาหาัสมัน ตอนแรกเราก็ฟังข่าวนะเราก็ว่าเอ๊ะมันโควิดนี่มันสักพักเดี๋ยวมันก็คงหายไปมั้งมันเป็นเรื่องแบบว่าที่แบบเหมือนเป็นไปตามธรรมชาติอะว่าความรุนแรงมันจะน้อยลงแล้วกลายเป็นโรคประจําถิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้ได้เห็นได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทาไมคนรอบข้างเรามันเป็นกันเยอะจังวะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทนีนี้พอหลังจากที่มีคนติดเชื้อมากมายอย่างเงี้ยทางทางโรงเรียนเขานะก็ตัดสินใจที่แบบเพื่อที่ต้องการที่จะ ปิดห้องเรียนเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดก็เลยมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ทุกชั้นเรียนในช่วงที่ติดกับวันหยุดยาวนะเพื่อเพื่อให้ห้องเรียนมันมันว่างอะ่ะอาจจะมีการทําความสะอาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีการขอความร่วมมือกับทางผู้ปกครองนะให้พิจารณางดแผนการเดินทาง ในในช่วงวันหยุดยาวเนี้ยก็เพื่อที่จะได้ไม่เอาโควิดกลับมากลับมาให้นักเรียนแล้วก็มาระบาดซ้ําในโรงเรียนอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันมันสวนทางกับท่าทีของรัฐบาลที่ประกาศเปล่าๆนะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะก็เป็นกังวลก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะให้ระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองในทุกๆสถานการณ์ ไอเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เพื่อใครก็เพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อคนที่เรารักจะได้ปลอดภัยนะแล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องซึ่งมันมันฟังแล้วมันจะขำมันก็ว่าขำมันจะรู้สึกเป็นเป็นตลกรารเนาะคือผมอะไถ f เฟซบุ๊กไปผมไปเจอในเพจของคุณสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวเขาบอกว่าคุณลังสีมาเนี่ย โวยวายว่าสสเนี่ยขนอาหารขนน้ําใส่ถุงกลับบ้านคนหนึ่งแบบว่าทีละเยอะๆยอะทาให้สสอที่แบบว่าลงไปกินข้าวช้าอะไรเงี้ยไม่มีอาหารกินต้องกินข้าวกับไข่เจียวผมฟังแล้วผมก็แบบว่าโอ้นึกถึงสภาพตอนที่อยู่บ้านนอกนะตอนที่มีการจัดงานต่างๆแล้วแบบพอพอไปถึงปุ๊บพอเลิกช่วงเลิกงานปุ๊บทุกคนก็จะคว้าถุงพลาสติกแล้วก็ตัก อาหารแล้วก็มัดใส่ถุงหิวกลับบ้านกันคนละถุงสองถุงก็เป็นคนเป็นเจ้าภาพก็ได้แต่นั่งมองตาปิดๆนะไม่รู้ว่าวัฒนธรรมแบบนี้มันลามเข้ามาในรัฐสภาได้ยังไงก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้วันที่7กรกฎาคม2565ันยกเนี่ยนะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภยัยนั่งเป็นประธาน ในที่ประชุมระหว่างการพิจารณาเรื่องด่วนมีสอสอขอหาลือปัญหาภายในสภาทั้งการจอดรถนอกช่องจอดรถก่อนล็อกประตูห้องน้ำที่เปิดละมากเขาบอกว่าจนเรียกว่ามีแม่บ้านปีนออกจากห้องน้ำแล้วก็ประสบอุบัติเหตุขาหากักโอ้หหนักนะเนี่ยน,นี่ไม่มั่นใจว่าเรากำลังพูดถึงรัฐสภาจริงหรือเปล่าขณะที่อันนี้เขาบอกว่า นางสาวลังสีมาลอดรัศมีสอสอสมุดสงครามพักประชาธิปัตย์ขอหาลือต่อที่ประชุมว่าขอให้ในายชวนลีกภัยเนี่ยยกเลิกการอนุญาตนําอาหารออกจากห้องอาหารเนื่องจากพบว่าสมาชิกที่เข้าไปรับประทานอาหารก่อนจะขนอาหารน้ําใส่ถุงกลับบ้านเป็นจํานวนมากและทําให้สมาชิกที่เข้าไปกินข้าวทีหลังเนี่ยไม่ไม่มีอาหารรับประทานต้องทานข้าวไข่เจียว โอ้น่าสนน่าสนใจเหตุการณ์นี้น่าสนใจทีนี้คุณชวนเขาก็ออกมาตอบมาบามาเดี๋ยวผมขออนุญ,ญาตอ่านให้ฟังนะผมว่ามันเป็นการถามขนุนตอบมะม่วงอะ่ะมันมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเขาบอกว่าทั้งนี้นายชวนกล่าวว่าทราบข้อจำกัดที่ห้องอาหารห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปใช้บริการ อย่างตนมีผู้ติดตามสองคนไม่สามารถไปนั่งรับประทานอาหารในห้องอาหารได้ต้องมาทานข้างนอกในชวนกล่าวว่าเตรียมแต่งตั้งให้นางสาวลังซีมาเป็นผู้ดูแลเรื่องอาหารพอดีเรื่องที่หาลือนั้นอยู่ที่สสจะปฏิบัติตัวส่วนเรื่องการจอดรถตนได้รับเรื่องร้องเรียนมาเช่นกันแต่การแก้ไขนั้นขึ้นอยู่กับสมาชิก ส่วนกรประตูตนจะให้เลขาที่การสภาไปดูรวมถึงกรณีที่พบว่ามีสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในช่วงการประชุมที่ดังเตือนถึงสองครั้งทำให้หลายคนตกใจจึงขอให้ไปดูแลผมผมอ่านแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยตกลงประธานสภาคุณจวหลีกภัยก็บอกว่าตัวเองก็ต้องเอาข้าวไปนั่งกินข้างนอกเพราะว่า ผมตั้งข้อสังเกตเลยนะว่าคุณชวนก็เป็นหนึ่งในคนที่เอาข้าวห่อใส่ถุงแต่ไม่ได้เอากลับบ้านนะเอากลับไปให้ผู้ติดตามสองคนกินด้วยเพราะว่าเอาเข้ามานั่งกินในสภาเอไม่ใช่เอาไม่สามารถเอามานั่งกินในห้องอาหารได้ทีนี้มันมันก็เลยกลายเป็นว่าเออประธานสภาก็ทำหรือเปล่าผมผมเท่าที่ผมอ่านดูผมจับใจความได้ว่าอย่างนี้นะก็ เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้ปวดหัวกับรัฐสภาไทยจริงๆก็กินเบาเผาก็หน่อยแล้วกันนะผมว่าก็ไม่ต้องเผื่อหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วอาหารที่เขาเตรียมมาให้เขาเตรียมให้คนที่ทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรได้เข้าไปนั่งรับประทานกันก็ไม่ต้องขนกลับไปเผื่อใครที่บ้านผมเชื่อว่าทุกท่านก็ค่อนข้างมีมีอันจะกินน่ะนะก็ อย่าทำอย่างนั้นเลยมันมันมันดูตลกนะก็วันนี้มีทั้งเรื่องหนักๆแล้วก็เรื่องตลกลาร้ที่เราได้มีโอกาสได้เห็นในในบ้านเมืองเรานะก็ยังไงก็ฝากทุกคนลองเข้ามาแสดงความคิดเห็นดูนะว่าเฮ้ยสสของเรามันหิวมากมายแกงขนาดนั้นเลยหรือเปล่าก็อย่าลืมให้เพื่อนๆได้กด ไลค์ like, กดแชร์กด s ั b s ไ r i b e หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้เข้ามาพูดคุยกันเหมือนกับทุกวันทุกวันนะก็ผมพยายามที่จะหาประเด็นที่แบบว่าเรียกว่าร้อนแรงไม่ได้เรียกว่าน่ารักน่ารักดีกว่ามาคุยกันเพื่อที่ได้ว่าบางทีเราฟังแล้วเราจะได้มีความสุขมีแฮปปี้บ้างนะมาเม้นกันให้แบบว่าให้ขำไปเลยครับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ